ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวเวปจิตติจอมอสูรป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ท้าวสักกะจอมเทพ เสด็จไปเยี่ยมท้าวเวปจิตติจอมอสูรถึงที่ประทับ ตรัสถามถึงความเจ็บไข้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวเวปจิตติจอมอสูร ทรงเห็นท้าวสักกะจอมเทพ กำลังเสด็จมาแต่ไกลเทียว ครั้นแล้ว ได้ตรัสกับท้าวสักกะจอมเทพว่า ข้าแต่พระองค์ผู้จอมเทพ ขอจงช่วยรักษาหม่อมฉันด้วยเถิด ท้าวสักกะตรัสว่า ข้าแต่ท้าวเวปจิตติ ขอเชิญตรัสบอกมายาของอสุรินกะหม่อมฉันก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ หม่อมฉันยังกราบทูลไม่ได้ จนกว่าจะได้สอบถามพวกอสูรดูก่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นแล ท้าวเวปจิตติจอมอสูร ตรัสถามพวกอสูรว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย เราจะบอกมายาของอสุริน กะท้าวสักกะจอมเทพนะ พวกอสูรทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พระองค์อย่าตรัสบอกมายาของอสุรินกะท้าวสักกะจอมเทพเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลท้าวเวปจิตติจอมอสูร ได้ตรัสกับท้าวสักกะจอมเทพด้วยคาถาว่า ข้าแต่ท้าวมัคควาสุชัมบดีสักกะเทวราช บุคคลผู้มีมายา ย่อมเข้าถึงนรกครบ100 ปี เหมือนดังอสุริน ฉะนั้น